สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องหมอครอบครัวนะคะ พี่น้องเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ดูแลในกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยนะคะ ได้เจอประสบการณ์ในการทำงานมากกว่า 15 ปีค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยในชุมชนนะคะ ได้ช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ให้คำปรึกษาแนะนำในญาติผู้ดูแลนะคะ ซึ่งในผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ เราก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันไปค่ะ หลายๆปัญหานะคะ ซึ่งบางครั้งผู้ดูแลค่ะ ก็ดูแลได้ไม่ถูกต้องนะคะ พยาบาลน้องค่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปให้ความรู้ เคล็ดลับเทคนิควิธีการในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะสำหรับญาติผู้ดูแลมือใหม่ค่ะ ด้วยความตั้งใจนะคะ อยากช่วยเหลือแบ่งปันให้กับทุกๆท่านค่ะ ช่องหมอครอบครัวนะคะ เป็นช่องที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังใจค่ะ ที่จะส่งมอบให้กับผู้ดูแลทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ พยาบาลน้องค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกท่านได้มอบมาให้ค่ะ ได้ติดตามช่องหมอครอบครัวนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะมียอดผู้ติดตามครบ 2,000 คนแล้วนะคะ ค่ะพยาบาลน้องนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ แบ่งปันแชร์คลิปความรู้ดีๆ ของช่องหมอครอบครัวค่ะ เพื่อให้ญาติผู้ดูแลท่านอื่นๆนะคะ ได้เรียนรู้ค่ะ บางครั้งก็จะมีเทคนิคในเรื่องของการทำแผลกดทับ การป้องกันการเกิดแผลกดทับ การให้อาหารทางสาย การให้ออกซิเจนที่บ้าน เทคนิคการดูดเสมหะนะคะ และสาระอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน ไม่เกิดแผลกดทับค่ะ ลดการติดเชื้อนะคะ ลดอาการข้อติดค่ะ ไม่ขาดสารอาหารนะคะ ลดภาระนะคะที่จะต้องนำผู้ป่วยส่งไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในแต่ละครั้งนะคะ มีเรื่องค่าใช้จ่ายรวมถึงอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายมากมายใช่ไหมคะ และเพื่อลดภาระของผู้ดูแลให้น้อยที่สุดค่ะ พยาบาลน้องนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆนะคะ เทคนิคดีๆ วิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงค่ะ และจะพัฒนาช่องนะคะ จะพัฒนาคลิปความรู้ดีๆ ให้กับทุกๆท่านค่ะ หากผู้ดูแลท่านใดนะคะ มีปัญหาในเรื่องอะไรค่ะ ให้ส่งข้อความไว้ใต้คลิปนี้นะคะ พยาบาลน้องจะได้นำเทคนิคการดูแลและคำแนะนำต่างๆ มาให้นะคะ ฝากกดติดตามกดแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ